ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ครับวันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาดู กับการดูแลรักษารถนะครับ การล้างนะครับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ครับอันนี้จะเป็นรถในบริษัทของ ดับเบิลยู แอนด์ ดี Transport นะครับ ครับซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับก็เลยเอารถ มา ล้างนะครับแล้วก็มาอาจจะบี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นโรงซ่อมโรงซ่อมรถนะครับ ของบริษัท ดับเบิลยู แอนด์ ดี Transport นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้จะมีพนักงานขับรถกำลังล้างรถอยู่นะครับ คันนี้ก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับกำลังจะ ขับรถกลับไปประจำการนะครับที่ แหลมฉบังนะครับ อันนี้จะเป็นรถ จำการที่แหลมฉบังหมดเลยนะครับ
บอกเดี๋ยวบ่กินบ่ยังดอก
นี่นะครับ อันนี้เป็นโรงซ่อมนะครับของบริษัท ดับเบิลยู แอนด์ ดี Transport นะครับ นะครับอยู่อำเภอปลวกแดงนะครับตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ นี่นะครับ ซึ่งรถมาบำรุงรักษาวันนี้ก็จะมี ทั้งหมดหกคันนะครับ ซึ่งจะเอามาเป็นล็อตๆนะครับ มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนกรองนะครับเปลี่ยนกรองโซล่า กรองน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ อาจจะบี นะครับพวกหูแหนบต่างๆนะครับ เนี่ยนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นสำนักงานนะครับเป็นออฟฟิศนะครับ นะครับสีเขียวตรงนี้จะเป็นออฟฟิศนะครับ หากท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะ เอา รถไป ขนส่งสินค้านะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ใต้คลิปไว้ให้นะครับ นะครับ ซึ่งรถในสังกัดจะมีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ คันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ อันนี้จะเป็นรถบริษัทของ ดับเบิลยู แอนด์ ดี ทรานสปอร์ต นะครับ นะครับ ครับ โอเคนะครับครับ หาก คลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ ฝาก กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ